สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวปืนยิงปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มีผลงานมาให้ชมกันนะครับหนึ่งท้ายด้วยกันนะครับเอ่อเป็นงานมือสอดนะฮะ ไม้ประดู่แดงนะฮะ รางนะครับเป็นรางบอลแท็กนะครับผมจากร้านเจคิตตี้เนาะอันนี้ลูกค้าจัดมาเองนะครับทั้งทั้งชุดเลยนะฮะชุดใหญ่ก็จะเป็นนี่เลยครับ ปีกโรลเลอร์ค้างคาวนอกนะครับยางตัวนี้สิบห้ามิลนะครับตัดยี่สิบสองนะครับ ตึงๆไปเลยทีเดียวนะฮะเต็มลูกนะฮะเต็มลูกโรลเลอร์เป็นลูกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับกัดอโนไดมานะฮะนี่ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้าครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมา test เป้ากัน เดี๋ยวมา test ระบบนะฮะระบบไกกันก่อนนะครับเป็นไก safe นกนะครับ นี่ขึ้น safe นะครับนิ่งเลยนะครับนี่ลูกออกแล้ว ใส่ก็ดันเข้าไปปกติครับผมกด safe ขึ้นปลด safe นกนะฮะโอเคเนี่ยฮะเราจะมายิงเป้านี้กันนะครับ เป็นฝาอ่าสเปรย์นะฮะเป็นสเปรย์ฝาสเปรย์พ่นสีแดงไว้นะครับเดี๋ยวไปดูนี่เลยวันนี้มีผู้ช่วยมา test ให้ด้วยนะฮะเจ้าของปืนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะนับเก้าไปก่อนนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะสิบห้าเก้ายาวๆอ่ะขึ้นยางกันเลยครับผมสิบห้ามิลนี่ตึงมากนะครับตัดสั้นด้วยแรงๆกันไปเลยทีเดียวครับผมปึ๊บนะฮะระเบิดกระจุยกระจายโอเคครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมที่ติดตามนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมช่างแป๊ะสามพัน ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะครับผมอึ๊บโอเคสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม